สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ที่รอคอยเงินประกันรายได้นะคะ ส่วนต่างยางพาราระยะที่สองนั่นเองนะคะ แต่หลายท่านก็ได้รับกันไปแล้วนะคะสำหรับสองงวดที่ผ่านมา ก็คืองวดของเดือนตุลาคม และก็เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้มีการจ่ายสองงวดเท่านั้นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราหลายท่านนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาว่าได้จำนวนกี่งวดนะคะ ปัจจุบันนี้มีการจ่ายกันมาแล้วสองงวดนะคะสำหรับงวดที่สามหรือว่ารอบที่สามนี้นะคะ ยังไม่มีการประกาศราคากลางอ้างอิงออกมาเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่รอคอยกันรอบที่สามหรือว่างวดที่สามนะคะถ้าเกิดว่ามีการประกาศราคากลางอ้างอิงออกมา เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราได้ทราบกันให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าสำหรับงวดที่สามนี้ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างหรือไม่นะคะ เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมามีแค่ยางก้อนถ้วยและก็น้ำยางสดเท่านั้นนะคะ ที่ได้รับเงินชดเชยประกันรายได้ค่ะสำหรับงวดที่สามที่จะถึงนี้ก็คืองวดของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ยังไม่ประกาศราคากลางอย่างที่กล่าวมา แต่ก็มีการคาดการณ์นะคะ ย้ำว่าคาดการณ์ก็คือจะมีการจ่ายเงินน่าจะสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนมกราคมนี้ หรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ที่จะมีการจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราในงวดที่สามฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการจ่ายช่วงสิ้นเดือนมกราคมไปหาต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือราคากลางน่าจะออกก่อนสิ้นเดือนนะคะ ก็น่าจะอาทิตย์หน้านะคะ อันนี้คือการคาดการณ์กันไว้นะคะ ยังไม่มีการประกาศราคากลางอ้างอิงสำหรับงวดที่สามนะคะ แต่ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ก็เลยออกมาแจ้งนะคะว่ายังไงก็ขอให้รอก่อนนะคะสำหรับงวดที่สาม ถ้าเกิดว่ามีการประกาศราคากลางออกมาเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายท่านบอกว่าอ้าวแล้วทำไมยังไม่ประกาศราคากลางแล้วออกมาพูดทำไม อันนี้ก็เพื่อความสบายใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านที่ติดตามข่าวจากทางช่องนะคะเพราะว่าหลายท่านถามเข้ามาว่าได้แค่สองงวดสองงวดเท่านั้นนะคะ แล้วงวดที่สามล่ะทำไมยังไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็เดือนมกราคมแล้วก็สมควรที่จะได้เป็นงวดที่สามด้วยนะคะ แต่ได้เพียงสองงวดเท่านั้นนะคะ งวดที่สามยังไม่ได้นะคะ เป็นอันว่าเราเข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ ถ้าเกิดมีงวดที่สามราคากลางออกมาเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ